สวัสดีครับ
ไม่เหมือน
ไม่ถือไม่ถือ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ จะทดสอบทดลองนะครับ หนีบเอา อ้อยเคี้ยวนะครับอ้อยเคี้ยวอ้อยกรอบ แต่ว่าเอามาทดลองหนีบน้ำดูว่า สีน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า ผมปลูกเพิ่งปลูกครั้งแรกนะครับแล้วก็เพิ่งโตพอดีมีอยู่ไม่กี่ต้น นะครับ ก็ทดลองเคี้ยวดูแล้วนะครับก็อร่อย แต่ว่าไม่เคยเห็นสีน้ำเลยอยากจะดูสีน้ำนะครับ อันนี้เป็นอ้อยกรอบนะครับอ้อยกรอบอ้อยควันก็คืออ้อย ดำไต้หวันนะครับ ซึ่งผมเองก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับมีอยู่แค่สองสามกอนะครับ ผมก็ตัดขยายพันธุ์ไว้ นะครับ สี่ห้าท่อนแล้วก็ ลองเอาท่อนโคนนะครับ ท่อนโคนลองเอามาคั้นน้ำดู นะครับจะดูว่าสีน้ำเป็นยังไงบ้าง ดูว่าเป็นอ้อยกรอบแล้ว นะครับ คั้นน้ำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือสีน้ำของ อ้อยดำไต้หวันนะครับอ้อยดำไต้หวัน ซึ่ง อ่าพันธุ์นี้นะครับ ก็ป๋าทวีส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับ ก็ส่งมาให้หลายต้นแต่พอดีผมเองปลูก อ่ามันงอกแค่สามต้นก็เลยปลูกได้สามหลุมนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ต้น ก็วันนี้เดี๋ยว นะครับ จะทดสอบให้ดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆคือสีน้ำนะครับ ตอนนี้ออกมาก็เป็นสีแบบนี้นะครับก็ยังออกเหลืองๆก็สีใช้ได้ แต่ไม่สีก็จะไม่สวยเหมือนกับ อ่าสุพรรณหรือว่าเหลืองเกษตรนะครับ เท่าที่ดูนี่จะไม่มีโทนเขียวแต่จะมีโทนเหลือง แต่ว่า ตอนนี้นะครับเราคั้นออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับ แต่ที่ผมจะทดสอบต่อไปก็คือ พอคั้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ตวงใส่ขวดแล้วก็จะนกน้ำแข็งไว้ ดูสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับหรือว่าสองสามชั่วโมงเนี่ย จะดูอีกทีหนึ่งว่าสีเขาเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ จะดูว่าสีเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเป็นอ้อยอ้อยกรอบอ้อยควันนะครับมันไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำโดยเฉพาะ ก็ส่วนมากแล้วอ้อยกรอบอ้อยควันนะ ก็คือพอเราหนีบแล้วก็แช่ไว้สักพักเนี่ยน้ำก็จะเปลี่ยนสีนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวก็จะให้ดูว่า อ่าอ้อยดำไต้หวันนะครับว่าสีเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสีแบบนี้นะครับสีแบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ดู นี่ให้ดูอ่า อ่าอ่าอ่าโอเคเนี่ยนะครับ สี สีออกเหลือง นะครับจะเป็นโทนเหลือง โทนเหลืองเข้มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ดูกันชัดหรือเปล่า อ่าในทางนี้จะชัด ทางนี้จะชัดนะครับ ไม่มีไม่มีโทนเขียวเลยนะครับ ไม่มีสีเขียวผสม เป็นโทนเหลืองล้วนๆเลยนะครับ นี่นะครับก็คืออ้อยดำไต้หวันอ้อยกรอบอ้อยฟั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้นะครับนอกน้ำแข็งไว้แช่ไว้สักพักหนึ่ง นะครับแช่ไว้สักพักหนึ่งว่าดูจะสีจะเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยทดสอบรสชาติด้วยว่าหวานไหมนะครับ ขอขอแก้ว แก้วแก้วโน้นเลยแก้วเล็กเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอชิมสักนิดนะครับขอชิมสักนิดหนึ่งเพราะว่า อ่าผมก็ไม่เคย ไม่ไม่เคยชิมเป็นน้ำแบบนี้นะครับเคยเอามาเคี้ยวเล่นนะครับ เคยเอามาเคี้ยวเล่น แล้วก็ไม่ไม่เคยชิมน้ำเดี๋ยวลองชิมดูนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใส่แก้วนะครับ จะดูรสชาติว่าเป็นยังไง หวานนะครับก็หวานหวานหวาน หวานอร่อยครับหวานอร่อยหวานหอมเลย หวานหอมจะออกกลิ่นอ้อยเลยแบบ ออกกลิ่นอ้อยสดเลยนะครับ ถือว่าอร่อยมากเลยนี่ถ้าถ้าสีน้ำไม่เปลี่ยนนี่ถือว่าน่า อืมน่าหนีบน่าหนีบไว้กินนะครับ หวานนะหวาน หวานนิ่มหวานหอมเลยรสรสชาตินี่อร่อยเลยครับคั้นออกมานี่อร่อย เอาละครับเดี๋ยวผมแช่เย็นไว้ก่อนนะครับแช่เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า สีก็จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ นะครับสำหรับอ้อยดำไต้หวันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ